และไม่มีวันจะกลับ ไปรัก ไว้ใจเธออย่างไร
บลูทูธแบบ จี เอส เอ็ม สี่จิก สี่จิกที่นี่ งานสะอาดสะอ้าน Wireless Engine แล้วก็รถเขาหลากหลายดูดี Evo สิบเนี่ยในตำนานนี่เห็นไหมสวยมากเลย
โอ้ยคันนี้สวย
เออ คันนี้คลีนมาก คุณนัทดูดิ นี่นี่ซูเปอร์เครื่องเสียง เครื่องเสียงโคตรโหดเลย
ดูคันนี้หน่อย
เครื่องเสียงประมาณ สองร้อย กิโลครับโอ้โหภายในดูดีมากเลยโอ้โหแพนเลย สะอาด
Welcome to San Andreas. I'm C J from Grove Street, land of the heinous gangbangers and cold heat. And Los Santos neighbors get no sleep, beefing with anybody, competing even police. Four
วันกูไปเอาจักรยานมา
ฝั่งไทยเลย ก่อนวันนี้เป็นวันที่สองหรือสามแล้วก็ไม่รู้
สามแล้ว
เพราะว่ามาอยู่ที่นี่มันเหมือนอยู่เมืองไทย แล้วก็ทุกคนน่ารักมากๆ ต้องขอบคุณ Elite Motorsport นะครับ ขอบคุณคุณโก ขอบคุณผู้จัดงาน ขอบคุณ พี่อะไรเมื่อคืนนะ พี่ที่เขาขับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ชื่ออะไรนะครับ พี่เซินอะไรพี่นะ พี่เซินปะ
น่าจะน่าจะใช่
ใช่ไหมชื่อชื่อไอเซินนะ ขอบคุณมากเลยครับกับภรรยา ที่ตอนนั้นดูแลร้านอาหารเราด้วย
ใช่
แล้วเมื่อวานพาไปร้านล้างรถ แล้วก็ปืนก็ไปใส่เบาะ
ใช่
ขอบคุณมากๆเลยครับเอ่อเรียกว่าอะไรนะ ขอบใจหลายวันนี้พี่นิกพาผมไปเที่ยวไหน
เดี๋ยววันนี้พาไปเที่ยวเดี๋ยวไปรับปืนก่อน
โอเค
เดี๋ยวเราจะพาไปมีวัดอะไรบ้างนะครับ
รับปืนนี่รับคนหรือรับปืน
รับคนรับคน
ไอ้สัตว์
รับคนชื่อ
ไปรับปืนงงเลยในลาวโดนก็รวบไปเลยรับปืน แล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหน
เดี๋ยวจะพาไปกินอาหารพื้นเมืองของที่นี่ครับ
เย่
ชื่อว่าอ่า
เฝอแซบ
เฝอแซบเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยว
ก็จะพาไปวัดอ่าหอพระแก้ว
เห็นไหมนี่
วัดศรีสะเกษครับ
เราเข้า tour guide ของเรา ขอบพระคุณครับ
Big cheese, no design on my jacket. Work hard, now I'm changing my bracket. Talk tough, we ain't hear that racket. That was came, ain't know how to stack it. Don't take it wrong, but I'ma need my ends though. I got
สบายดี โอ้โห ดูสิ กินชีสยืดเลย ยืดโชยสัตว์
เอาไปก่อน
นี่นี่มันชีสหรือหมากฝรั่งเนี่ย ไอ้บ้า มันยืดยาวอะไรขนาดนั้นมาคุณอู๋เนี่ยเราก็
กินอาหารพื้นเมือง
เรียกว่ารับเรียบร้อยครับ รับภาระมาสอง เดี๋ยวเดินทางไปหาภาระต่อ
เดี๋ยวยืดชีสโชว์อยู่
นี่มันชีสอะไรของแกวะ อุ้ยแต่ดูน่าจะอร่อยมากเลย
นี่ไงร้านเนี้ยร้านเนี้ย
ชีสหรือหมากฝรั่ง
อย่างนี้โอ้ย
ชีสยาวเกิน
ไม่ออกด้วย
วันนี้คุณไปเข้าไปในงานทำอะไรมาปืน
มาดูพริตตี้ครับ
อ๋อ นี่คือตรงๆเลย ไม่ได้ไปทำงานที่อะไรเลย
ทำทำเข้าไปดูกิจกรรมพรุ่งนี้
อ๋อ อ๋อ
ว่ามีอะไรบ้าง
อ่าแล้วเดี๋ยว ทุกคน เราอยู่ที่ ร้านเฝอแซบนะครับ ซึ่งมีบรรยากาศมีความเวียดนามมาก เพราะเฝอคืออาหารโดยตรงของเวียดนาม แต่ว่าที่สปปลาวก็มีให้ทาน เพราะว่าสปปลาวเนี่ยติดทั้งไทย เวียดนาม กัมพูชา และอะไรอีกแล้วที่อะไรวะ จีน แม่งติดโคตรเยอะเลยนะ
ใช่ติดเยอะ
เออ โอเค วันนี้เราเลยมาทานกันครับ กับร้านที่ชื่อว่าเฝอแซบ ไปเที่ยวกัน ก็จะไม่งกผักเลยนะครับ
เอาข้าวไม่มีแล้ว
ใช่ใช่
คือเวียดนาม
อันนี้คืออะไรเหรอครับ
นี่มันเป็นอาหารเวียดนามเนาะ เวียดนามก็ผักเป็นคนกินผักเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบ
อะไรก็แนะมีผักเคียงหมดอ่ะ
ผักหมด เออ
มีเหลืองมี
แต่นี่ลาว เป็นลาวเวียดนามนะครับ
เจ๊เอา
เวียด
อ๋อมัน
ใส่เนื้อ
เทียน
อันนี้คือบะหมี่
หรือว่า
เอาบะหมี่เปล่า
ขอบใจเลย
จะส่วนมากก็จะ
รสชาติมันดีเชงแล้วก็แบบกลมกล่อมมากๆ ขอบคุณมากพี่พามาร้านนี้
น้ำมันเขาก็ต้ม
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเราไปห้างอันนั้นเลย
ห้างห้างห้างเราจะไปเดินห้างกัน
ไอเนี่ยพี่อะไรนะ
ปักสันนะปักสันนะ
ปักสันเลยนะ
ทุกรุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไร
ไม่ถามกูหนาวเหรอ
เป็นไรอะหนาว
กูอยู่ห้างนี้ ชื่อห้างว่าห้างอะไรกัน
ปากสั่น
ไอ้สัตว์ แพนไปดูหน้าคนพูดด้วยไอ้เหี้ย คิดได้ไงมุกนี้เนี่ย ทุกคนครับวันนี้เป็นวันที่อากาศดีเราอยู่ที่สปปลาวเวียงจันทน์นะครับ กับห้างนี้ครับ อารมณ์พารากอน แต่ชื่อว่าพักเซนหรือว่าพักสันนะเราจะมาดูกันนะครับว่าห้างนี้มีอะไรผมเมื่อวานมีโฟอีฟมามีศิลปินจากประเทศไทยมานะครับ ก็ถือว่าเป็นห้างใหญ่ที่นี่มีซาบักซื้อกันเรียบร้อย
เติมมาแน่นอนเลยพี่
เติมมาอยู่แล้วดีนะครับเจอกันนะ ห้างเก๋มากเลยอ่ะ ห้างเหมือนกับแบบเราเดินสยามพารากอนนะครับ หรือว่าเซ็นทรัลเวิลด์ grading ประมาณนั้นของ branding ของแบรนด์เนมเยอะนะครับ โห ดูดี แต่ใช้สองชั้น ที่ดู high-end แบบนี้นะครับ รวมถึง ไอเทค ไอเทค Mall อันนั้นก็ถือว่าเป็นห้างระดับโอเคนะ กลางๆนะ แต่นี้จะ high-end มีแบรนด์อะไรบ้างวะ อันนี้เหมือนเซ็นทรัลเวิลด์อ่ะนิดนึงเหมือนเซ็นทรัลเวิลด์แต่ก่อน
ใช่แต่ว่ามันเป็นแบรนด์ที่แบบเป็นแบรนด์ที่ที่ที่นี่
นี่ครับเหมือนเหมือนบีมแต่เป็นเซมา แล้ว
เอ้ยเรียบร้อย
มีมีมีหลายแบรนด์ที่เราไม่เห็นนะ มี EVEANDBOY ด้วยเหรอ จะขึ้นไปดูเหรอ ไม่ใช่ ไม่ต้อง นี่อะไรอีกเนี่ย
แล้วก็ร้าน
เฮ้ย นี่ร้าน Apple Store แต่เป็น Icon Center
มันเป็นอันนี้มันแบบแบรนด์ประเทศเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวพายอยากไกด์ก่อนพายอยากไกด์ก่อน
วันนี้ผมใส่เสื้อฮอปขอบคุณฮอปนะครับฮอป ซี แอล ที จี ถ้าจะเป็นวัยรุ่น street ต้องวัยรุ่นฮอปขอบคุณสำหรับพรีเซนเตอร์ปีนี้นะครับ เสื้อก็จะมีหลากหลายแบบเลย streetwear ทั้งหมดนะ
ใช่ มีกระเป๋าด้วย
แนะนำนะครับ เจ้าของชื่อคุณเลยนะ คุณท็อป กางเกงในฮอปต้องมาขอบ เดี๋ยวผมใส่ถ่ายแบบแท็กแท็กพลันยูสู้ไข่แม่ง เออนะแต่เป็นเกงในฮอปนะ วัยรุ่นขอบเกงในมีความเป็นแบบ
นิดนึงนิดนึง
racing เนาะนี่เฮ้ย ไม่ธรรมดาสวยนะเนี่ย
เฮ้ยตัวนี้สวย
เออ ตัวนี้ก็สวย เขาแบบประมาณล้านสองล้านสองตกเท่าไหร่ครับ
ล้านสองสองพันบาทครับ
กี่บาทได้ สองพันอ่ะถ้าติดไปราคาประมาณนี้
เกือบสองพันประมาณพันแปดพันแปด
นะ มีความเกาหลีมีความแบบ street อยู่ด้วยนี่ไงเขามีศิลปินไทยมาเซ็น
มิลลิ ล็อกสตาร์
ด้วย โอเคเราก็หอมปากหอมคอนะครับมาเที่ยวห้างลาวไม่เคยมาสวัสดีขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับห้างพาร์คเซนก็ถือว่าเป็น streetwear อันนี้เป็น streetwear ของที่นี่ถูกไหมครับ cool มากของที่นี่ original นะให้คนรู้จักแบรนด์นี้ครับอารมณ์แบบคานิวาลบ้านเราอารมณ์ บี เอ ซี อารมณ์อะไรเงี้ยเนาะเอ่อถ้าตะโกนพลังใบตรงนี้จะมีใครรู้ไหม
สร้างชื่อ
พลังใบ ไอ้กัสอะพลังไงเล็กๆเล็กๆแล้วพลังใหญ่พลังใบใหญ่ พลังใบ ทุกคนนี่คือบรรยากาศนะของห้างชื่อว่า Parkson Supermarket หรือว่า
ไม่ใช่นี่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
พาร์คสัน Supermarket
ปากสั่น
นี่นะครับแล้วก็คอนโดของเราเดี๋ยวเราขอเดินดูโกเม่หน่อยว่าที่นี่เหมือนเอ่อเมืองไทยหรือเปล่าเพราะที่ดูนี่ดูดีมากดูเด็กแพนไปดิคือพารากอนเลย
คอนโดของเรา เฮ้ยโกเม่มาร์เก็ตเหรอ ดูดี
มีผลไม้และอาหารอะไรเหมือนกันไหม
เฮ้ยโอเคเท่าไหร่วะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะจะบอกทุกคนว่าไปเจอกันที่งานนะครับเราจะไปตั้งแต่เก้าโมงจะมีการขายเสื้อนะแล้วก็เอ่อมีการร้องเพลงโชว์ชิบหายแล้วเดี๋ยวคืนนี้มึงต้องซ้อมกูสามรอบนะ
ได้
นะเอาการหน่อยนะ
ไม่เย็นไม่เย็น
กระป๋องสวยเอากลับประเทศดิเก็บไว้ที่ระลึก
ที่ระทึก
เชื่อป่ะเดี๋ยววันไหนเงาๆก็เปิดแดก เลยวันนี้นะฮะต้องบอกเป็นวันจริงครับวันที่สี่เป็นวันเปิดงานอย่างเป็นทางการครับสี่มีนาคมกับงานนี้ที่ชื่อว่าเวียงจันทน์ International Auto Show สองพันสิบสี่ เอ้ยสองพันยี่สิบสี่ต้องบอกด้วยว่าวันนี้เนี่ยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ของทางสปปลาวนะครับก็จะเป็นทั้งรองรัฐมนตรีสสหน่วยงานราชการและผู้ที่จัดงานนี้ขึ้นมาได้นะฮะรวมถึงคุณโกที่เป็นหัวเรือของงานเพราะเขาทำทั้งรถมีทั้งโชว์รูมทำอีเวนต์มี organizer ครบอ่ะก็ต้องบอกว่าอย่างลงตัวเราก็ดีใจนะครับผมในนาม siamwidebody น้องๆทุกคนแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่มานะครับแล้วก็ในฐานะนักแสดงไทยด้วยก็ต้องขอบพระคุณนะฮะขอบใจหลายที่เรียกว่าเสพละครไทยดูอะไรเกี่ยวกับไทยๆหรือว่าชอบดนตรีไทยเพลงไทยเรามันประเทศพี่น้องกันนะอย่างไรก็ตามครับผมได้มาบุกที่นี่แล้วขออยู่ตลอดไปเลยเมื่อวานไปดูคอนโดมาแล้วด้วยราคาได้นะขอนายทุนทักมาจะมาอยู่ลาวแล้วเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นจะร้องเพลงนะครับแล้วเดี๋ยวจะตั้งตั้งโต๊ะตรงนี้เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศแล้วกันและบีมก็จะเอ่อเรียกว่าขายเสื้อรวมถึงมอบลายเซ็นให้ตรงนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันกับบรรยากาศในวันนี้ครับ Okay, it's time for you know singing a song <laughs> ถึงเวลาร้องเพลงนะครับอาจจะไม่มีคนเท่าไหร่แต่ผมจะร้องด้วยหัวใจละกันพวกมึงเป็นหน้ามาด้วยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยดีใจจังเลยหน้ามาเยอะจังเลยค่ะ ฮะเกณฑ์คนมาของคุณเองนะครับแล้ววันนี้ผมก็รู้สึกดีมากๆที่ได้มาเยือนสปปลาวแล้วก็เวียงจันทน์นะครับเดี๋ยวขอมอบหนึ่งเพลงให้ก่อนต้องออกตัวก่อนว่าไม่ใช่นักร้องเป็นนักแสดงเดี๋ยวจะทำให้ดีที่สุดใครร้องตามได้ช่วยบีบด้วยนะครับมาขอบคุณครับขอเสียงอีกครั้งครับ
ไอ้ Beamsaranyoo เอง
เธอบอกกับฉัน เธอยังว่ากับเขา จบไปตั้งนาน และไม่มีวันจะกลับไปรัก ให้ฉันไว้ใจ ก็จริงไม่จริง ไม่รู้คำพูดเธอ แต่เวลาเขานั้นเดินผ่าน ตัวเธอเองทุกครั้งมีอาการให้ฉัน ไว้ใจเธออย่างไร
อ้าวชาวลาว
กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน กลับไปหาเขาแล้วบอก บอกว่าเรารักกันทำได้ไหม กล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้
I love you all คอยฮักสาวลาวเด้อ
ฮักไอ้บีมบอ แหม
ขอบพระคุณค่ะ
ที่คนงามเนาะกับไรแต่เนาะนอกจากได้เสือแล้วยังได้กอดเนาะ นี่คือนางงาม
หนึ่งเก้าศูนย์ E
ขอบคุณทุกคนครับสบายดี
อีกหนึ่งอย่างหนึ่งเครื่องเลยกับไอ้ Beamsaranyoo ขอบใจละลายเย้
ที่บีมมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้เจอพ่องานก็คงแบบไม่ complete คลิปของเรานะฮะ นี่คือคุณโกอีกรอบหนึ่งสวัสดีครับ เป็นไงงานที่ผ่านมาแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยเขาเรียกว่ากระแสตอบรับโอเคมากๆคุณโก ยังไงครับมีอะไรฝากให้กับแฟนๆชาวไทย หรือปีหน้าหรือมีอีเวนต์ใหม่ๆเนี่ย เอฟ ซี ชาวไทยสามารถขับมาเที่ยวได้นะครับ ข้ามแดนแป๊บเดียวเท่านั้น
อ่าฝากเชิญชวนพี่ๆนะครับทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวด้วยนะครับว่า อ่าติดตามนะครับ เพราะว่าบางทีเราจะมีอีเวนต์เร็วๆนี้ครับ
ใช่
ใช่ น่าจะเป็นเดือนพฤศจิกาครับ แต่ว่า
พฤศจิกา
ต้องดูก่อนว่า
ว่าเป็นอย่างไร
อ่าเป็นอย่างไรต้องติดตามนะครับ
แต่ต้องบอกไม่ใช่แค่รถนะ มอเตอร์ไซค์เครื่องบินเรือมาได้หมด
มาได้หมดครับ
ต้องบอกที่นี่แล้วคนนี้ก็จะจัดทั้งหมดแหละผมดูทรงแล้ว แล้วก็ต้องขอบคุณคุณปืนนะครับ ที่เรียกว่าเป็นคนประสานขอบคุณปืนนะขอบคุณโกด้วยแล้วบอกงานวันนี้ยังไม่ complete อย่างที่บีมสัญญาไว้วันนี้ข้างล่างเราจะมีอะไรจ๊ะ
มี meeting รถครับ
meeting เหรอ
ใช่
เป็น meeting รถแปลกเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่างานนี้มันมั่งม่วนไหล โอเค เดี๋ยวไปดูกันต้องบอกสาวลาวน่าฮักหลายเนอะ น่ารักนะน่ารักแบบคลาสสิก ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่รู้สึกมหัศจรรย์ทันด่วนนะครับ ผมมาที่สปปลาว ผมเดินทางมาแล้วอยู่เนี่ยประมาณ สี่ วัน ผมยังไม่เห็นรถซิ่งซักคันนอกจากซุปเปอร์คาร์ แต่ในสิ่งนี้ที่ผมเกิดขึ้นครับ ผมได้เห็น สาม ดอนะครับ เคยี่งานสะอาดสะอ้าน Wireless Engine Bluetooth แบบ จี เอส เอ็ม สี่ จิก สี่จิกที่นี่ งาน clean มาก ๆ เลย
นี่แอบไปถามมาเขาทำที่ไทย
อ๋อทำเมืองไทยอ๋อเจ้าของทำเมืองไทย
ใช่ครับเป็น เป็นไทอาร์ด้วยเครื่องไทอาร์
บ้าแล้วอะเครื่องตอนนี้ก็สามแสนแล้วนะ
อ๋อฝาแดงเหรอ เครื่องแดงเหรอ
คุณเจ้าของหรือเปล่าครับ คุณเจ้าของสวัสดีครับคุณอะไรนาย
อ๋อ
ครับ
โอเค คุณนายนี่เอาไปทำที่ไหนที่เมืองไทย
ที่พี่ยงครับเชียงกง
อ๋อพี่ยงเซงกงโอเค
ครับ ผมสั่งผมสั่งอะไรจากที่นู่นมาหย่อนที่นี่ครับ
มาหย่อนที่นี่ก่อนแล้วค่อยแบกไป
ไม่ไม่หมายถึงสั่งเข้าบายใส่บายอะไรมาหมดแล้วก็มาหย่อนที่นี่
อ๋อ มาหย่อนเครื่องที่นี่
แล้วก็ผมก็ขับได้แล้วผมก็ขับไปให้เขาเช็คให้ใหม่อีกที
คุณนี่มันเขาเรียกว่าคนชอบแต่งรถเนี่ยเป็นสายลำบากครับผม <laughs> อยู่เฉยๆไม่ได้ เอามาหย่อนพอเครื่องได้ปุ๊บยังไม่ต้องจูนร้อย แต่ขับเลียๆไปได้
ครับ ครับขับได้ก็ขับไปครับ
นี่คนตัวจริงนะไปได้หมดถูกไหม
สามดอขับซ้ายนะ
ใช่เท่ไหม
โอ้
พี่ก็ไม่เห็นเพราะพี่อยู่อเมริกาไงพี่ชิน
อ่าใช่
คือ
ไปงานรถที่ไทยด้วยนะ
จริงเหรอ เดี๋ยวเจอกันงานนะ meeting หน้านะคุณนายเราจะได้ไปเจอกัน
ไป Honda Fest ได้ครับผม ได้ผม ได้ผมไปครับ
Car and Coffee นะนิกเชิญเชิญเขาด้วย
ใช่เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ได้ครับผม
ขอบคุณนะครับคุณนายรถสวยมากๆทุกคนหล่อนะ
ยินดีครับผมครับ
เอส สิบห้า ใครที่ดู Prime Video นะครับเอ่อเป็นหนังที่ผมเล่น ชื่อเรื่องว่าปล้นทะลุไมค์ผมใช้ เอส สิบห้า ทั้งเรื่องเลยเป็น เอส สิบห้า เปิดประทุนด้วย ซึ่งตอนนี้เอ่อพี่หนึ่งราชาแม็กเขาก็ไม่ให้ผมจับมากเขากลัวพัง <laughs> ไอ้บีมจับอะไรชอบพัง เฮ้ย ใส่เสื้อผมด้วยสาย
สวัสดีครับ
ครับ คุณอะไร
อุ้ย เทพครับพี่
คุณเทพ คุณเทพเป็นคนที่นี่
ครับ ครับที่นี่
คุณหมอปอแล้วเสื้อได้อย่างไรมา
สบา ซื้อข้างบนครับที่เมื่อวานครับผมครับ
ขอบคุณมากนะครับ
รถผมจอดอยู่ตัวนี้ครับ
ขอบคุณในการ support เดี๋ยวผมจะเดินไปหารถคุณ
ครับผม
นี่ต้องบอกว่าขอบคุณในการ support ทุกๆคนนะครับเพราะว่า อี พี เราประมาณ สี่ อี พี แล้วแหละ อันนี้ฝาหรืออะไรเนี่ย ไม่ล้างเลยอาจารย์กูกูนึกว่าลายคาร์บอน
ฝาไม่ได้ล้างรถใช้งานครับ
อันนี้อะไร Scarlett
<laughs> โอ้ยวาง clean ว่ะ ต้องบอกว่า ผมไม่เคยเห็น
นี่
body นี้ว่ะ
อันนี้ body อะไรครับ
เอ อี เก้าสอง เป็น
เอ อี เก้าสอง
เป็นแฮชแบ็กครับ
Hatchback
ผมไม่เคยเห็น
ที่ไทยมีสองคัน
ที่ไทยมีสองคันรถพี่โจไหมครับ
สองสามรถพี่โจครับ
อ่ารถพี่โจ
พี่โจ เอสไน
รถพี่โจคนนำสวน
เหรออ๋ออ๋อคนนำสวนวางแล้ววางเครื่องทุกอย่างเนี่ย finishing จากไหนครับทำที่ไหน
ที่ไทยครับทำที่ไทย
ที่ไทย
ครับ
อ๋อนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนบ้า ที่ไปเอารถไปทำที่ไทย
ครับ วางวางจูนที่นู่นหมดเลย ทั้งวางทั้งจูน
ถือว่าแต่งรถได้สวยงามมากนะฮะขอบคุณมาก
แต่ว่ารถรถใช้งานเลยครับคันนี้
อันนี้ใช้งานทุกวัน
ครับใช้งานทุกวัน
เออผมมีข้อสงสัยครับสำหรับคนสปปลาว ถ้าเราซื้อรถใหม่มาคันหนึ่งเราเสียภาษีหมดแล้ว เราต้องเสียเอ่อรายปีไหมครับ
เสียทุกปีครับ
อ๋อเสียทุกปี ปีปีนึงก็ไม่แพงแล้วแต่ซีซี
ไอ้กัสบอกผมมา
ประมาณ สองสองสามร้อยถ้าตีเป็นเงินบาทไทย
สองร้อยบาทเองเหรอ
ต่อปีอะครับ
โอ้ย
<laughs> กูจะอยู่นี่ กู
<laughs>
สองสามร้อยประมาณนั้นแล้วแต่ซีซีครับ
ไม่ยัง จริงเหรอ
ครับ
แล้วเรียกปอร์เช่อย่างเงี้ยก็ประมาณเท่าไหร่ไม่กี่หลักพัน
ประมาณพันกว่าบาทประมาณนั้น
โอ้
เอฟ ดี ล้อ บี บี ไม่ค่อยเห็นเนาะ ดูสวยสะอาด
อันนี้ล้อเดิมมันป่ะพี่
ล้อเดิม minor change
อ๋อไม่ได้เชน
เย็ดแค่ผมไม่เคยเห็นเลยเพราะปกติกูซื้อเซเว่นมาสภาพเหี้ยเลยแล้วพี่พี่ก็เอามาโมอย่างเดียวถือว่าสวยมากครับ clean และ ไอ เจ็ด เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือมือเปิดประตูถ้าตากแดดมากมันชอบกรอบและหักนะครับก็ต้องดูแลแต่ถือว่ารถที่นี่สภาพดีทุกคันเลยแล้วก็รถเขาหลากหลายดูดี Evo สิบเนี่ยในตำนานนี่เห็นไหมสวยมากเลย
โอ้ยคันนี้สวย
เออคันนี้ clean มากคุณนัทดูดิ แล้วก็ พวงมาลัยซ้ายนะครับหล่อมากต้องบอกที่นี่ผมเห็น เอ อี แปดหก เป็นคันที่สองเลยเนาะ
ใช่
คันแรกก็คุณพวกคุณไปถ่ายกันมา อยากลองว่ะ เย้เลสซัน
เลสซัน
โคตรเท่เลย ทุกคนครับมันแบบ clean มากสะอาดลุก อันนี้ฝาเอาไปเออเขาเรียกว่าวัดเทียบสี
เทียบเทียบสีเทียบ
<laughs> วัยรุ่นเทียบสี
เทียบสีอยู่
ล้อตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นในไทยนะโบก
อะไรนะ Challenge
เออ Challenge สมัยก่อนนี่เยอะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วท่อเป็นแบบ เซเว่นนะครับก็จะใช้ประมาณสองนิ้วเจ็ด ขับเลย
อันนี้คือ Supra เหรอเอ้า
เครื่องเจ็ด เอ็ม ไอ้นี่นะครับคือ Toyota Supra ในยุคที่เรียกว่า เจ แซด เอ เจ็ดสิบ นะฮะก่อนเป็น เจ เจ แซด เอ แปดสิบ แล้ว body เนี้ยจะถ้าคนลึกๆจะรู้ว่าจะมีความเป็น Celica Supra ถ้าแกะเก่าก่อนหน้านี้จะเป็น
อ่า
Celica Supra แล้วก็แยกเป็น Supra
รถมันรถปีอะไรพี่ปีแปดหกป่ะ
แปดกว่าใช่
เพราะนี่เลขทะเบียนน่าจะเป็นปีเลยป่ะหนึ่งเก้าแปดหกใช่ไหม
นี่คือ เออจริงด้วย หรือแม้เจ้าของก็เกิดปีนี้แต่ว่าแน่นอนว่าอันนี้รถแปดสิบจำไว้เลยเทคโนโลยีรถเจ็ดสิบ
อ๋อ
แปดสิบจะเหลี่ยมเหลี่ยมปนมนเจ็ดสิบจะเหลี่ยมจัดหกสิบจะโค้งมน
อ๋อ
พอเก้าสิบมาก็จะมีความเหลี่ยมบวกมนอ่าใช่
เก้าศูนย์จะเป็นอย่างนี้
สองพันนี่คือล้ำไปแล้วนะเทียบกันอย่างนี้ง่ายๆเป็น decade decade คือทีละสิบปีนะครับ เนี่ยตรงรุ่นเลยหนึ่งเก้าเก้าแปดเห็นป่ะ
เออผมว่าเขาเป็น
ผมว่าคนที่นี่เล่นเล่นทะเบียนรถตรงแบบ
เล่นทะเบียนรถใช่
เท่มากๆ
เอส อาร์ เจ็ด
มาดูด้านท้ายบ้างที่นี่เขาลื้อโล่งแล้วเก็บแบบเก็บปิ้งย่างเหมือนกันนะทุกคนยันแบบเนาะบอดง body ปิ้งย่างอย่างดีนะครับแล้วก็ ผมว่าฝีมือแต่อาจจะยกไปทำเมืองไทยเปล่าไม่รู้ ก็แล้วแต่
ไม่แน่ไม่แน่
ไม่แน่
นี่ดูผ่านๆเหมือนรถพี่ต้องเหมือนกันนะ
นี่นี่ Supra เครื่องเสียงเครื่องเสียงโคตรโหดเลย
ดูคันนี้หน่อย
เครื่องเสียงประมาณสองร้อยกิโลครับโอ้ภายในดูดีมากเลยโอ้แพนเลย สะอาด เฮ็ดแม่หำหำ หำ ก็มันเป็นเหมือนเหมือนแต่ก่อนนะเพราะรถยุคนั้นๆเนี่ยเก้าสิบเขาชอบแบบใส่เกจวัดใส่เรียกว่า alarm clock อ้าวสหาย นี่รถคุณเหรอ
เฮ้ยมีสติกเกอร์หน้า
รถเพื่อนผมครับ
รถเพื่อนคุณ
รถด้วย
ได้นี่
ขอบคุณมากสหาย ทุกคนดูสวยงามมาก แล้วบอกว่าปกติอยู่นี่เราไม่ได้ขับเล่น weekend กันบ้างไหมแบบมีไหม
ไปไหนนะครับ
ไปขับรถเล่น weekend อะแบบ
อ๋อเป็นใช้ daily ครับ
อ๋อ daily use ด้วย
ใช่ครับ
คนสปปใช้รถจริง ๆนะ
อันนี้เฟอร์รารี่ตัวไหนครับ
สี่แปดแปด Spider ครับ
เซอร์สไปเดอร์ซึ่งเขาใช้ daily use จริง ๆ เออ สุดยอดสหาย สุดจัดรัสเซีย แต่นี่สุดจัดสปป
พี่พีกำลังบอกว่าบอกเนี่ย
นี่ เบาะคุณ Kevmannz คุณบางกว่าอีกนะ เออ
เหรอ
บอกคุณบางกว่าเขาอีกนะถูกต้องดี
บางกว่าบางกว่า
เพราะว่าการดีไซน์เมื่อกี้ผมพูดไงว่าสำนักคุณเนี่ย ใส่กับรถอะไรก็ได้เลยไม่ว่าจะเป็นหนังซูเปอร์คาร์ยันเจ
ใช่ใช่ใช่
ดี เอ็ม จนถึงรถเก่าคลาสสิกก็ได้
อ่าฮะ
ถ้าคุณอยาก contrast อย่างเช่น Porsche โบราณผมชอบนะ ถ้าผม เก้าสามศูนย์เก่าๆเลยนะ แล้ว Kevmannz คู่หนึ่งปั้ง
ใช่แล้วใส่
ข้างในไม่ต้องมีอะไร clean clean
เราใส่ วี สาม เข้าไปนี่คือแบบกลายเป็นแบบลูกลูกผสมเลยนะไฮบริดทันทีเลย
เออ อารมณ์แบบ
มันจะข้ามยุคมาเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่าง แล้ววันนี้ต้องขอบคุณปืนด้วยเพราะว่าต้องบอกว่า
ครับขอบคุณครับพี่บีม
เราได้แบบได้ได้ได้เปิดโลกให้พี่ด้วย แล้วเปิดโลกให้ประชาชนคุณผู้ชมและสปปลาวเองด้วย
ครับ ครับ
ว่ารถจากไทยแต่งเนี่ยเป็นยังไง เพราะที่นี่ผมไม่ค่อยเห็น
ใช่ใช่
wide body นะ
ก็ใช่น้อยมากไม่เคยเห็นเลยดีกว่า
ยังไม่ใช่สายผ่า ยังไม่ใช่สายผ่าเป็นสายเอ่อ conservative นะ แต่ถ้าจะหลุดโลกเมื่อไหรอยากผ่าเมื่อไหรเราสองคนรอคุณอยู่ครับ
เราจะผ่าให้ยับเลยครับ
หมายถึงแปลงเพศเนี่ย
ผ่าอะไรนะ
ฮะ บีมจะต้องขอบคุณมาก ๆ ที่ เอฟ ซี ทุกๆคนเนี่ยนะครับ มีจ่ายเงินบีมมาทั้งเงินไทยนะครับ ในการซื้อเสื้อเงินกีบ และล่าสุดคือเงินหยวน เยอะมาก ๆ นะ ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่อุดหนุนนะฮะ แล้วก็นี่คือบรรยากาศดี ๆ ครับ ทริปสปปลาวต้องบอกว่า ห้า วันนี้มีแต่ความสุขนะ มีแค่จะต่อยฝรั่งเมื่อคืน แต่ว่าพวกเราก็เรียกว่าห้ามใจและมีสติกันแล้วกันนะ อย่างเงี้ยถือถือว่าเป็นทีมที่ไปด้วยกันได้ เราห้ามกันไม่ใช่เออเราคนมากกว่าจะไปหาตีนใส่ชาวบ้านก็ไม่ใช่ เราตั้งใจมาเที่ยว เราตั้งใจมาหาความสุขนะครับ ดังนั้นถ้าเจอกลุ่มเราอย่ามานะครับ อย่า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 เข้ามาคือมาพูดคุยน่ารักกันเงี้ยผมชอบมาก แต่ถ้าไม่ให้เกียรติเราก็ไม่ให้เกียรติคุณนะ อย่างเช่นไอ้ฝรั่งเขาเรียกว่าอะไรร่องดากมันมึงเรียกว่าอะไรนะแผลเป็นเหรอ
แผลฉีกแผลฉีกแผลฉีก
แผลฉีก
<laughs> ไปเดินเที่ยวขอบคุณไอเตะขอบคุณงานด้วย เดี๋ยวเราปิดคลิปเนี่ยขึ้นเครื่องบินกลับพอดีเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรเนี่ย เดี๋ยวต่อ vlog สั้นๆแล้วกัน ขอบคุณครับ ทุกอย่างเนี่ยเสร็จสมบูรณ์อย่างเป็นทางการนะครับ ขอบคุณทีมขอบคุณอูขอบคุณกัสนะ ขอบคุณนิกนะครับ
ครับผม
ขอบคุณทีมทุกๆคนเลย ต้องบอกว่างานนี้อบอุ่นสนุก แล้วก็ถือว่าจัดได้โอเคมากๆครับครั้งแรกนะ ครั้งต่อๆไปเดี๋ยวขอมาแจมด้วยแล้วกันนะ และคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ subscribe อย่าลืมช่องผมไม่ค่อยได้พูดเลยนะ ฝากอูแบบย้ำไว้หน่อยนะ
ได้ครับ
มึงช่วย sub ด้วยยัดเป็ดเลย แล้วแสนหนึ่งอะกูยังไม่ได้แบบยังไม่ได้โล่มาที่บ้านเลยอะ
โล่ยังไม่ส่งเลย
เออ YouTube กูทำอะไรผิด บอกกูหน่อย คลิปกูมันสองแง่สองง่ามใช่ไหม จะได้เปลี่ยนแนว โอเค ขอบคุณมากทุกคน เอ้าเจอกันนะใน อี พี หน้าๆก็ขอบคุณทีมด้วยนะ thank you.